สวัสดีครับช่างแว่นครับวันนี้จะทำงานสูงครับ ก็คือว่าจะ ซ่อม รอยน้ำรั่วนะครับผมใช้ ผมใช้หนึ่งก็คือแปรง ขนม้านะครับ สอง ส่วนใหญ่ที่ผมใช้ อุดรอยรั่วบนหลังคานะครับ ก็คือ ผลิตภัณฑ์ของบอสนี่นะครับเป็น Acrylic Roof Sealer นะครับ อะคริลิกทาหลังคาผนัง กันน้ำรั่วซึมนะครับ ของ ตราบอสนี่เดี๋ยวเราขึ้นบนหลังคากัน ครับช่างแว่นก็ใช้แปรงทานะครับ จากส่วนที่ ส่วนใหญ่เสี่ยงกับการรั่วนะครับสำหรับกระเบื้อง ซี แพ็ค ก็เป็นสันหลังคาอย่างนี้นะครับ พอดีผมซื้อมาไม่ได้ดู ไม่ได้ดูว่า สีมันเป็นสีเทาด้วยกระป๋องหนึ่งแล้ว มันเป็นสีขาวกระป๋องหนึ่งด้วยนะครับ ซื้อมาสามกระป๋อง ส่วนที่เป็นที่เป็นหน้าจั่วอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตรงบริเวณที่สันปูนแบบเนี้ย ก็ทาให้หมดนะครับ กระเบื้องตรงไหนไม่ค่อย ไม่ค่อยสามัคคีกันเช่นว่าอันนี้มันเป็นทาวน์เฮาส์นะฮะ กระเบื้องก็จะไม่ค่อยสามัคคีกัน นะครับ คือบางทีเราจะทำให้สามัคคีแต่เพื่อนบ้านเขาไม่อยากจะสามัคคีด้วยก็ สุดแล้วแต่นะฮะ เราก็ ทาซีลรูฟเนี่ยเข้าไปนะครับ ส่วนส่วนที่ มันเสี่ยง เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ แป๊บหนึ่งขอ จบวิดีโอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูฝั่ง ฝั่งสันด้านโน้นที่ยังไม่ได้ทา ครับฝั่งสันด้านนี้เนี่ยเป็นกระเบื้องที่ ลักษณะผสมนะครับฝั่งนี้เป็นกระเบื้องลอน คู่นะครับฝั่งนี้เป็น ซี แพ็ค ตัวนี้เป็นครอบสันซึ่งมันคนละเผ่าพันธุ์กันนะครับ โอกาสรั่วก็ค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้ ช่างที่เขาสร้างบ้านเนี่ยก็คือเขาใช้ ครอบเปียกหมายถึงว่า เขาเอาปูน ซีเมนต์นะครับ มาลงก่อน มาทำเป็นสันแล้วก็ใช้ตัวนี้ครอบ นะครับส่วนใหญ่รั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เรา อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ เราเปิดซีลรูฟอย่างเงี้ย ใช้แปรงนะครับ ทาส่วนที่มัน ทาส่วนที่มันมีรอย อ่าเช่นลักษณะแบบเนี้ย นะครับ เป็นรอยแตกอย่างนี้ เพราะว่าตัวนี้เป็น อะคริลิกมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ ทาอย่างนี้นะครับ ก็จะ ไม่ทำให้รั่วนะครับ ก็คือส่วนที่รั่วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสันครอบหลังคาตรงนี้เนี่ยผมทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือบรรดารูน็อตทั้งหลายเนี่ยผมก็ใช้ตัวนี้โป๊เหมือนกันนะครับ ก็ไม่รั่วนะครับส่วนใหญ่ ตัวรอนคู่เนี่ยจะรั่วตรงรูน็อตนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้โปะได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอเวลาทำงานนะครับเดี๋ยวจบงานเดี๋ยวผมพามาดู ครับก็ ผมทามา สุดบ้านผมตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้เนี่ยตั้งแต่ก่อสร้างนะครับเขาเอาซีเมนต์มาโบะไว้ ก็ต้องขึ้นมาทาทุกๆสองปีนะครับ แต่ว่าสันหลังคาตรงเนี้ย อายุงานก็ประมาณห้าปีได้นะครับถ้าทาแบบนี้ อายุงานประมาณห้าปีผมเคยใช้ ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งจำ จำยี่ห้อไม่ได้นะสีเกรไอสี สีออกเทาแบบนี้แต่มันเป็นผงที่ใช้ผสม ความยืดหยุ่นมันไม่ได้นะครับ สู้ยี่ห้อนี้ไม่ได้ ยี่ห้อนี้เนี่ยคือราคาก็ไม่สูงนะครับ ยี่ห้อของ บอสนี่เนี่ยถ้าใช้ซิก้า สี่กิโลกว่าๆแบบนี้ เก้าร้อยกว่าบาทนะครับอันนี้อยู่ประมาณ ถ้าซื้อ ซื้อโฮมโปรก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยบาทต่อหนึ่งถังนะครับ ผมไปซื้อที่ซูเปอร์ชิปภูเก็ต ฝั่งโน้น <laughs> ราคาอยู่ห้าร้อยสิบบาทนะครับตัวนี้ เป็น ห้างท้องถิ่น ฝั่งนี้ผมก็ทำแล้ว ทำแล้วนะครับทำแล้ว เดี๋ยวเหลือตรงขอบเนี้ยนะครับ ขอบสันกระเบื้องขอบกระเบื้องครอบข้างเนี่ยเดี๋ยวไปทานิดนึง ผมทำทั้งหมดนะครับ จากนี่ถึงนี่แล้วก็มีร่องนี้ ทั้งหมดอยู่ กระป๋องสี่กิโล สี่จุดห้า กิโลนี้หมดสองกระป๋องแล้วก็สองกิโลอีกหนึ่งกระป๋องงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งพัน ตีว่า หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อย บาทครับ ไม่มีค่าแรงนะครับบ้าน <laughs> ผมเองนะครับ ก็ อากาศก็ดีนะครับวันนี้เหมาะสำหรับ การทำหลังคาเป็นยิ่งนักร้อนก็ร้อนนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ